โอ้ยมาแต่เบ็ดนี่แหละมา
อ๋อพอดีอ้ายพอดี เพราะว่าอ้ายสิมาอีบ่ส่งฮู้ให้เบิ่งเลย
ถือบ่ถือจุดตายนี่โห นกเขาเป็นนกเขา
นกเขาบ่แม่นนกเฮา ถูกต้องแล้วเพิ่นเว้านกเขา เบิ่ง
ตกโหลด
รสชาติได้เรื่องเลย
ของใครเหรอ
แล้วจ้ะซิมแล้วจ้ะ
พอดี นี่นุ่มอันนี้แหละปิ้งแห้งหลาย
เออธรรมดาครับบ่ให้สุกหลาย
แล้วได้ดำนา
จะได้ ยอดเบิ่ง
ทำแล้วแหละ
นะ จางเรียกว่าได้แล้ว
โตนี่ ตัวใหญ่ นกเขาพี่น้องนกเขาโอ้ย มันคักดีเนี่ย
ได้เคียงอ่ะ
เออเอาก่อนเอาก่อน
เฮาล่างอันนี้นี่หอมเลย
หอมบ่
หอม
ตอนนี้ก็เผาแล้วพี่น้องนี่ เผาแล้วแล้วก็เอามาคลุกหัวสิงไคเพิ่นว่าให้มันหอมนี่
หอม หอมเลย
คือสิกินข้าวนี่มึงเลย
หอมเหรอ เออมันกินข้าว
พี่น้อง
โอ้ไหลโคกเชียวเว้ยละ ถือบ่ถือจุดตายนี่โหบ่ยิงคนนกโง่เลย แม่มึงว่านั่นนี่มันเอา มันคาบยิงให้ลูกมันก็ปะมันว่าว่ะ ยิงมัน
กินข้าวเปลือก
แต่เก่ามันเขาเดียวนะ
ตอนนี้เราก็สิลาบ ประมาณ3โตเนาะเหลือหั่นก็สิปิ้งทาปลาแดกพี่น้อง
ไอ้โคอ่ะ
นี่มันแหมแล้วเพิ่นก็ทาปลาแดก
โอ้ยหาโตสู้กินหมดน่ะล่ะ ว่าจุเฮาล่าจะเถื่อระดับนั้นเลยว่ะหลายคน
ว่าได้เฮา มื้อนี้ 3-4 คน 3โตนี่คือสิพอดีแหละพี่น้อง
ก็ได้เห็นฮอดแล้ว
เอียนเนาะ เอียนปิ้งเอียนตัวใหญ่ๆทาปลาแดกโอ้คักคักคัก
โอ้ยคักเด้อแซ่บเด้อเอียนปิ้งธรรมดาเด้อ
แม่น
บอกร้านเนี้ยน่ะได้ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวโอ้ยหายากเอียนนั่นก็
มาให้เด้อว่ะ
อืม
ถามโลเท่าได
หนัก
แพง
แพงละเอียดได้ยามนี้
นะสมาคูณก็ได้ว่ะบ่หาใหญ่ดอกว่ะ
อยู่บ้าน สมาคูณ
โอ้สมคูณก็ใหญ่เติบได้สมคูณน่ะ
เออเขาบอกมันน่ะ
ผัดเผ็ดกินคือสิคัก ปลาแดกบ้านๆ
ครับ มักนัวแบบใดปรุงเอา ตามใจ
ทาเรื่อยๆบ่ปลาแดกนี่
เออมันแห้งทาตัวใดมันสิล่ามันบ่ให้ทาซะดิ มันหมายไว้แล้วมันหมายได้
เออมันมาว่านี่
นกเขาบ่แม่นนกเฮา ถูกต้องแล้วเพิ่นเว้านกเขา เบิ่ง
ตกโหลด
รสชาติได้เรื่องเลย
ตกโหลด เหมือน
ตกโหลด
มาบ่จัก โอ้โห
ถามบอก ไผสิบอกเนาะ เสื่อมบ่ได้
ใส่ใจ
จักโตนี่
ทานี่
อ๋อ บ่
เห็นบ่ เฮ้ย สิเบิ่งเห็นบ่
เห็นบ่นะ
โอ้ เห็นคักเลยแล้วล่ะเดี๋ยว
แจ้ง
แจ้งๆเนาะ พักก่อนพี่น้อง สิเฮ็ดลาบ
ปิ้งแห้งโพด
มาทาเครื่องเอือบใส่ ลืมเห็นใหม่
พอดี นี่นุ่มอันนี้แหละ ปิ้งแห้งหลาย
เออ ธรรมดา บ่ให้สุกหลาย
บ่ให้สุกหลาย
เฮ็ดลาบ มันต้องนุ่ม
ลุกลุก ชี้เลย บ่พักกัน
ปรุงสำเร็จแล้วล่ะ
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย มีแต่ใส่ผักนำบัดนี้เนาะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ หน้าตาน่ากินเด้อ
สิเย็นให้จอกเดียวแล้วสิเมือ
ฝีมือของเพื่อนผมนี่
โอ้ ย่านบ่ได้กิน
ความมีผิว
พี่น้องเอ้ย
เย็นจอกเดียว
อยู่กินนำกันก่อน
กับข้าวให้ลูกเป็นไข้นะ
ยินหักมันก่อนมืดเชียว มึงอย่าให้มันยินเด้ มันเป็นแขก ยินหักมันก่อน
เป็นจอกขึ้นมามีไว้ใช่เลย มาใครมาจ้ะ แล้วได้ดำนา
ยัง
จะได้
ยังหกไห่
ยอดเบิ่ง
แล้วแหละ
นะ จาง หรือว่าได้แล้ว
ลาบสิหมดอยู่บ่ลาบ
จักนาที
อ๋อ เอาการละได้
5 นาที ขอ 5 นาทีจ้ะ
แต่สิ้นนะ
เยอะเยอะ ชามนี้
ไปดิด โอ้ หรือเอามะเขือมาเนาะ
โอ้โห
เขืออยู่เฮือนหลายหลาย
เอาเลย
ซาบกับหัว ครัวนกก็มาห่างซาบจนหัว ตั้งแต่กี่ท่า
ยายังซื้อใหม่ได้บ่ ยายัง
พริกดิบนี่หั่นได้อะแก้ว
เนี่ยครับ สามบาท
จับมาดูเชียว พริกดิบ
โอ้ ต้องได้ไปเอา
ตัดหมา
ต้องได้มาเอาแล้วซะ หากับมาฮอด เออ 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 จะเอามือเอาให้ แถวใกล้ๆบ่มีบ่
คักๆพี่น้องครับ
โทรศัพท์ให้เปิด
อือฮึ
โอเคโอเค
เนี่ย
ดูแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
ยังมันติดลิขสิทธิ์
เมื่อไรแก้วพิงหัน
ขี่รถมาอยู่พุ่นแล้วก็แจ้งมาอยู่พุ่น
ได้มะเขือ
นั่นแหละหัวมา กัดนะ
เขือแก่
เนี่ยสิเอาสิเอา
คือว่า
ไม่ได้บริค่านะพี่น้องครับไปแล้วเนาะ
ต้องเอากระแจ
ครับบ่
แก่ยัง
แซ่บแซ่บ
ครับ
ปิ้งนกทาปลาแดก
ยิงทางไหนมุน
ฮะ
ยิงทางไหน
อ๋อด่าว่าขอโทษน้ำตาเขาจะด่านั่งรถ มันลงรถบ่ได้ไอ้แก้วบ่ได้กินมัน เขาเป็นย่างฮะ
ของไหนเลย
มันต้องขี่รถไปแล้วจอด
ตอนไหน
จอดรถ เงี่ยงให้มันนี่อ่อยลงในรถรถ
เออ
บ่ให้ตีงได้เพิ่น
ดีละซะ
มึงก็ต้องตีงด้วยว่ะตีงกับพิษ เขานี่โคตรสิรักเลยว่ะ ตีงบ่ได้
คนทวีโอ้ย
มา
รับเลย
หน้าแมวบ่ บ่มา
มีบ่ไปพูดนะไปบ่
ขึ้นไปพูดเฮือนมึงเลย
อ่ะใบพลูมากิน
เล็กน้อยไข่
โอ้
ต้องใบพลู
ขาวหนึ่งขาวหนึ่ง
มีใบหัวเสือบ่ อยู่บ้าน
ใบหัวเสือ
มีบ่
มี
ใบหัวเสือน้ำมวกใส
ไป
ยองใบหัวเสือ
หลานบ่สบาย
เช็ดดุ
จักปีเลย
มีเงินจะนอก
จักปีเลย
ต้องเช็ดดุ จะน้อยไว้
ตัวใหญ่นะไป
ว่าตัวมันแหมเห็นแล้ว
ผมว่าเห็นไหม
ว่าเรากินตัวเดียวก็ได้ นี่เอา เฮ้ยมันหนายิงไหมเดี๋ยว
ไปแต่อ้ายมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ขอบใจนายพรานเพิ่นเนาะซื้อมาให้กินมื้อนี้พี่น้อง โอ้ 10 กว่าโต อยากได้หลายกว่านี้เพิ่นว่าก็เฮ็ดให้ได้มื้อนี้ <laughs> เพิ่นนะ
มือกำลังมาสิมื
พ่อครัวนะเสื้อผ้า
อยากได้กินแซ่บอยากกินแซ่บถามหาปลาเวียด ปลาเวียดจังไห้พุ่นเนาะ
มีแต่นกเขาเด้แม่นนกเฮาได้น่ะ เอาแต่นกเขาเด้ ซี้นนกเขา
โอ้ อิ่มเลยพี่น้อง
แซ่บหลายแซ่บ
เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย